สวัสดีครับ ตัวนี้เป็น ผลงานล่าสุดครับ ลูกค้าสั่งต่อสองหาง ตัว roll base ชันต่ำเป็นสีส้มครับ รุ่นใหม่ของผม roll base จะเป็นคอ I-beam ทั้งหมดนะครับ มันจะเพิ่มความสมจริงขึ้น ส่วนช่วงล่างจะเป็นช่วงล่างถุงลมเป็นสามเพลา ตัวนี้เราปูไม้กระดานสองฝั่งครับ ส่วนตรงกลางเราจะโชว์คานกระบะ ด้านท้ายเราก็จะโชว์คานกระบะ กระบะดำ พ่วงดำนี่เป็นชัสซี I-beam ครับ ชัสซี I-beam ช่วงล่างถุงลม ระบบยกดัมแบบ feed screw เป็นมอเตอร์เกียร์รับโหลด สามสิบ กิโลครับ ส่วนฝาท้ายก็เป็นล็อกออโต้